ครับสวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่องครูไม้สายทุ่ง อีสานอินดี้ ครับทั้งสองช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะครับ ครับในเช้ามื้อนี้นะครับ ได้มา ไอ้ถางหญ้าหญ้าขนนะครับ บ่รู้ว่าภาษาทางการเกินมาจังได <laughs> พี่น้อง หญ้าขนหญ้าขนผมจะเบิ่งครับขนแบบใด นะครับ ครับกล้องกับบซูมให้พี่น้อง จะได้เครื่องใหม่บ่เนี่ย <laughs> บ่ยอมซูมให้เลยครับ เนี่ยครับหญ้าขนครับอืม จางหลายเลยครับถ่วมหัวเลยล่ะ นี่พี่น้อง ถอยหลังอยู่ก่อน เห็นมาได้จาก มันคือเครื่องหนึงแล้วนะครับ น้อง ปากเบิดนะครับจากน้ำมือ จากคั้นเป็นปวดได้ละ มันทิ่มลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยนะครับแล้วหนังลงไปเรื่อยเพราะฉะนั้นที่ถอดถุงมือยางออกนะครับนี่ <laughs> ขาดไปแล้วนะครับมาเฮ็ดสองเทือ หมุนเอเลยนะครับถุงมือ ขาดไปแล้วนะครับ งามหลายนะครับกำลังเริ่มเป็นดอก กำลังเริ่มเป็นดอกเลยล่ะ ครับบอกออกบ่ได้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ว่ามันออกเบิดแล้ว ยังมีอยู่นะครับบ่รู้ว่ามีจะ ก่อละ แต่ว่าปีนี้นี่ โอ้เกือบเต็ม เกือบเต็มแปลงนี่เลยนะครับ แปลงง่ายๆแปลงนี้ครับเจ็ดไร่ ไร่กว่านะครับแปลงนี้นะครับ กระจายกันไปเกือบเต็มเลย เต็มแปลงเลย นะครับ อยู่เป็น อยู่เป็นไอ้ กัวเป็นกัวนะครับ เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ จุดหนึ่งเนี่ยมันน้อยๆต้นนะครับนี่จุดที่ใหญ่กว่าหมูนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ ครับ หอบออกไปไว้แล้วครับออกไปตากแดดไว้บางส่วนแล้วนะครับ เอาไว้นี่คงสิบ่ บ่ตาย นะครับ มันหลายเกินไปทับกันนะครับ แต่หมูที่ผมออกไปอ่อนก้อนนี่สามมือนะครับสามมือแล้ว ครับกำลัง เริ่มตายแล้วล่ะ ครับอันนี้แก่แล้วนะครับสีเหลืองๆนี่สีเขียวๆเดี๋ยวผมเบิ่งให้นะครับ ยังหลายอยู่ เนาะนี่ สีเขียวพวกนี้นะครับนี่เตรียมดู ครับเขียวๆนี่ ตอนนี้ถือปุ๋ยแล้วนะครับถือปุ๋ยแล้ว ก็เริ่มซัดขึ้นมา ครับเพราะมันอ่อยนะครับหญ้าด้านหญ้าหญ้าขนนะครับ ปากมือผมเต็มแล้วล่ะถึงถึงเก็บถึงคัน พี่น้อง กล้องครับซูมให้นะครับ ซูมมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคักๆมันจะจัด นี่พี่น้องขนนี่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 ครับ ขนยาวต่างหากนะครับ ถุงมือผ่านเอาบอยู่นะครับถุงมือหนังนี่กะ กะ มีมังเขาจนได้นะครับ <laughs> ถึงเก็บถึงคัน นะครับไปเตานี้ว่าจะโอให้เบิดนี่ คงสิบคงสิบเลี้ยวหรอก ครับเฮ็ดยากหลายนะครับ บูเข้าไป ปากน้ำเสียน้ำหยางเต็มนะครับ ทั้งหัวบอกไว้พร้อมครับคัน เดี๋ยวเราถอดถุงมือออกมา สั่นถุงมือออกไหม ลูบออกจากมือนะครับปากมือเต็ม กูรูกิดีอยู่นะครับ นี่จุดนี้หลายนะครับจุดนี้หลายเลยนะนี่ระยะที่บด สิบกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับที่นี่เนาะสิบกว่าตารางเมตร สูงถ่วมหัวนะครับต้องห่อไปห่อออกไปในทั้งปากน้ำเสียน้ำ ตัวน้ำตัวนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีหญ้าหนึ่งครับหญ้าตีนไก่หญ้าขาไก่นะครับ โอ้ยหญ้าขาไก่นี่แพร่ไปตะพื้นตะพื้นนะครับยาขีดกับบ่ตาย นะครับยาธรรมดานะครับน่าจะเป็นเผาใหม่น่าสิตาย นะครับ สองปีที่แล้วผมเอามาขีดนะครับเผาใหม่ ตายหดอ้อยพี่น้อง <laughs> งามหลายนะครับ หญ้า ขาไก่นี่เพียงหนึ่งเอือกนะครับ อ้อยกับซ้ำกันกับหญ้านะ เล่าเล่าเดียวกันแต่ว่าหญ้าเนี่ยงามกว่าอ้อยสองสามเท่านะครับ ขีดไปขีดมา หลายรอบหลายอ้อยนี่ ตายแบบนี้นะครับ แต่ว่าหญ้าก็ยังบ่ตายเบิดอยู่ ปีนี้ก็มีหลายนะครับที่พยายามเอา พยายามเอา บอบอ บักโจกมันเสียออกก็เอามีดฟันเลยนะครับสับออกไปเลย สับออกไปแล้วก็เอาไป ตากแดดนะครับเอาไปกระจายได้แปลงนี่แหละนะครับบางดินแห้งแน่นะครับตากแดด นะครับก็ พอ น่าสิ บางห้างตาไปแน่นะครับอาจจะบ่ตายเบิด อ้อยก็ถือว่างามอยู่นะครับงามอยู่นะครับท่วมหัวแล้วละอ้อยนะครับ หลายขอแล้ว เกือบเป็นสิบนะครับเกือบเป็นสิบขอแล้วนะครับ จุดงามแน่จุดบ่งามแน่นะครับเดี๋ยวบ่งามเนี่ยจะเอาปุ๋ยมาเพิ่มอีกนะครับ ปุ๋ยมีเหรียญนิดๆน้อยๆนะครับเอามาเพิ่ม ครับ ปีนี้ว่าสิ จอบาดาลนะครับบัดนี้จอบาดาล ให้น้ำอ้อยนะครับ ผลผลิตซ่าเกินไป นะครับเดี๋ยวก็ ฝนงดฝนแรงอ้อยบ่ขึ้นนะครับคุ้มยาคุ้มหญ้าแล้วขีดหญ้าแล้วก็แล้วนะครับ ฝนมากขึ้นอีกหญ้า แป๊บเดียวนะครับพี่น้องเนาะตึกปุ๋ย แต่เวลาบวกถึงเดือนนี่หนาตึ๊บ ครับส่วนเขาที่ขีดแล้ว วนหมองเก่า เต็มพอดีนะครับ การเห็นงานนะครับบ่ได้ลงมาเฮ็ดการเกษตรเตรียมตัวนะครับ อาสิ สาแน่นะครับในการดูแลรักษา ต่อนะครับ <coughs> ครับเอากวางไว้แบบนี้แล้วนะครับวันนี้ก็สิไปข้างนอกครับผมเอาไปตากไป ครับให้ถึงแดด นะครับฝนกะสูงที่ตกแล้วละเมื่อวานก็สูงที่ตกแล้วนะครับจากสิตายไป อ่ะออกไปก่อนนะครับออกไปหม่องที่มันแห้งไวๆก่อนนะครับหม่องที่โอ้ยงาม ครับรับแสงแดดแสงตะเวน แต่หลายกว่านะครับอยู่นี่มันดีมันซุ่ม กับโอกาสตายนี่ ยากนะครับ ครับพี่นันว่า ครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่มีดตะขอตัด ครับหญ้าคนเรียบร้อยแล้ว ครับอันนี้เรือแต่หัวปักไปนะครับ โอ้ไหลเลยพี่น้อง มือเอแลเลย นะครับกองเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวส่วนที่ผมเอาไปย้ายไว้นะครับตากแดดไว้นะครับแล้วก็ไปส่วนที่อ้อยว่างามครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ้ง นะครับว่าหลายขนาดใด ครับเตรียมอยู่นะครับ แปดเอิดเติดเลยพี่น้อง เทียบชูไม่อ้อยเลยใหญ่ ขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องมาเบิ้งว่ามันหลายขนาดใดนะครับ คันกับคันนะครับโอ้ทั้งคันทั้งเก็บ ครับพี่น้อง ไว้แบบนี้เนี่ยเป็นการ ขาหญ้าพร้อม ปลูกอ้อยพร้อมครับบนนี้ช่วงนี้มันดินมันแห้งไว้ นะครับมันรักษาความชื้นไว้บ่ได้ครับก็เลยเอามาคุ้มไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ถึงกระแทนากับนี้นะครับเราผมคนลงมาเบิดนะครับรถมันช่วงในที่มันดินมันแห้งครับอ้อยเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาคนลง ตากแดดก่อน นะครับ แป้งข้างล่างนี่ยังบอ เบิ่งยังบ่ทันดีนะครับ ว่ามันเหลือบอนะครับ มันหกมันเข้าไปยากนะครับพี่น้องเนาะตอนขีดก็จำได้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วว่าอยู่หม่องไหนแน่ นะครับที่มีอยู่นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวรอก่อนที่มาหาอีกมาหาเบิ่งอีกว่า มันเหลือตัวไหนแน่ เอาออกแล้วนะครับอ้อยห้างเลย <laughs> พี่น้องอ้อยกระลองกระเลงนะครับห้างกัน หมองละต้นสองต้นนะครับ ครับ แก่นะครับเหลืองแก่แล้วนะครับ เมื่ออะไรแล้วพี่น้องเนาะ เก้าโมงเช้าแล้วนะครับมาตาเช้าคนทั้งตีห้าตี นะครับตัวที่แล้วนะครับ ว่าสิบ่แล้วนะครับ ไปมาบัดแล้ว ครับโหเสียเวลาน้ำหอบไปแล้วพี่น้องเนาะ บูเข้าไปคั้นคายกับคั้นคายทั้งคั้นทั้งเก็บ เขาน้ำทรงน้ำเสือนะครับปากเต็มอยู่พี่น้อง ครับเสร็จภารกิจแล้วมื่อนี้นะครับเสาร์มื่อนี้นะครับ ครับ มีงานทุกมือนะครับประจำทุกมือ <laughs> ครับบ่ว่างพี่น้องเนาะอาจจะมีงานอันอันนี้นะครับก็เป็นงานสม อันนั้นไว้ทำไว้ใส่เฮ็ดนั่นที่นี่ไว้ใส่นะครับ ในครัวเรือนนะครับโอ้ถือว่า ได้เพชรเป็น กิจจาลักษณะแบบหาเงินนะครับ ก็เฮ็ดไว้ได้ใส่ กับอันที่พอเฮ็ดได้นะครับบ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้ก็เบิ่งใน YouTube นะครับประกอบการ เฮ็ดนะครับ งานช่างต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้ใส่งาน นะครับบางอย่างก็ซื้อมาจาก ที่ออนไลน์นะครับ เนาะ ไว้ใส่นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพี่น้องเบิ่งอีกรอบ หลายๆอย่างนะครับหลายอย่างผมซื้อมานะครับอาจจะบ่ได้รีวิวพี่น้องเบิ่ง นะครับเป็นการใช้งานแบบใดแน่ใส่แล้วดีบ่ นะครับหลายอย่างอยู่ นะครับเดี๋ยวก็ สิถือโอกาสเมื่อนั้นจะมารีวิวพี่น้องเบิ่งย้อนหลังนะครับการใช้งานต่างๆ มีขี้ไร่นะครับ เป็นบางจุดพี่น้องเนาะ หลายผงาม ได้หลายจุดนะครับ มีอยู่ ช่วงเท่านี้ก็มีอยู่ประมาณจักสองสามหม่องครับบ่งาม เป็นดินแบบบ่เขาน้ำนะครับบ่อยู่น้ำแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว แดดมามือเดียวก็แห้งแล้วนะครับ บ่ค่อยได้บำรุงบ่ค่อยได้ดูแล รักษาดิน นะครับ เสาร์วันนี้นะครับกะฝากพี่น้องไว้นะครับเออ กับฝากพี่น้องไว้นะอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กระผมนะครับได้อัปโหลดให้พี่น้องได้รับชมกัน แล้วก็ฝากติดตามคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการสรรสรรคลิปใหม่ๆนะครับ มีข้อเสนอแนะ มีข้อติชมต่างๆก็ สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง ครับวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายพี่น้องพบกันใน คลิปต่อไป สวัสดีครับ